สวัสดีครับ
ของฉัน
วันนี้มาอยู่กับเจ้ากบแล้วก็เจ้าหัวทองอีกเช่นเคยนั่นก็คือตัวนี้
โอ้ยเพื่อนเราจะตกเขาฆ่าตายไม่ได้
สวัสดี คนแค้ทั้งเจ็ด
ดูดิเหมือนแค่เราเจ็ดใช่ไหม
แล้วเราจะทำยังไงต่อไปดีอะ
เจ็ด
ทุกคนสงสัยว่าทำไมผมต้องพิมพ์อังกฤษตลอดเพราะว่าผมเนี่ย ผมอะเก่งอังกฤษ ต้องสงสัยไหมทำไมพี่เก่งอังกฤษ พี่ชอบภาษาอืมเรียบร้อยหัวแตก <laughs> มาทุกคนเรามาเริ่มสามสองหนึ่ง
เพื่อนฉันโดน ฉันโดนกระทืบ
ไป เลย
ทำไมมัน
พร้อมไปยัง ไปตอนเราไปดูกันว่าตรงนี้คืออะไร
โอ้โหโอ๊ย
เราตอนเราไม่ต้องเข้าไปหรอกเราเข้าไปดีดีกว่าปลอดภัยกว่าเนาะ เฮ้ยเราเราจะเข้าไปข้างในดี
เข้าไปดี
โอ้ยอย่ามาบังนี่เบคอน
เฮ้ยอะไร
ตอมเหยียบหัวมันเลยขึ้นมาบนนี้ได้ไหม
โอ้ย
เออกรอบไปนั่นแหละ
มันมีคนมายุ่งอ่ะ
เลอะ โดดโอเคตอม โอเคเออยู่ตรงนั้นแหละห้ามขยับไม่งั้นมันจะตกเข้าใจไหม
อะไร
ไหว
เพื่อนสวัสดี
สวัสดี เอ้ยตอม เอ้ย อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ออมหนี บอกแล้วไงว่าให้อยู่นิ่งๆอ่ะ โอ้ยเกือบตาย เฮ้ยมันนิ่งอ่ะว้ายนิ่งบาดคอมึงอ่ะ มันนิ่งตรงไหน เออ ตบตายไหม
ไม่ตาย
ตอมตาย
ตายอ่ะ เอาอยู่ได้สิทำไมเป็นร่างม่วง
ตอนไปเปิดประตูให้หน่อยหมาออกอีกแล้ว โอ้ยหมาแม่งก็น่ารำคาญชิบหายตบตูดหมาทุกทีอ่ะ ชอยเวนอุ้ยทำไม่ไหวแล้วถีบประตูแม่งแล้ว เนี่ยนะ เฮ้ยแม่งเลยเฮ้ยมาตอม มาเปิดรีบเปิดแล้วใช่ไหม
ไอโอไอ
โอ้โหไอ้ด่านเดิมอีกแล้วไอ้คนแค่ทั้งเจ็ดอีกแล้ว
พูดแค่เจ็ดเลยเหรอ
คนแค่ทั้งเจ็ดอีกแล้ว
พี่ถึง คนแพ้ทั้งเจ็ดละ
ดูวันโอ้ยมันติดว่ะอีสเอ้ย ทำไมเพื่อนขึ้นได้ทำไมเราขึ้นไม่ได้ ตอมตอนนี้อยู่ไหน ทำอะไรอ่ะ ขอโทษนะครับทุกคนที่คิดซ้ำเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่มีเวลาว่างมาทำคลิป เด้อเด้อเดิน อะไรวะแหกปากหาพ่อมึงไอ้สัตว์ มันแหกปากหาพ่อมึงอะ ที่มาแดกกู
อีเป็ด
หนีหนีหนี ว่าอีคนแค้นทั้งเจ็ด
โดน
อ้าวตอมโดนกินแล้วเหรอ
ใครโดน
ว้าว
ตาย
พระเจ้า
เอเลี่ยนแน่นอน
มาทุกคนตอนนี้มาละ
ทำด้วย
ว้า
เอเลี่ยนเหรอ
ใช่ตอมโดดโดดออกมาข้างนอกโดดออกมาข้างนอกตอมมานี่มานี่มานี่
ฉันเป็นเอเลี่ยน
ตอมมาหาพี่มานี่ ตอมไม่หาพี่แล้ว
เอ้ย
ตอมโดดจากตรงนี้แล้วมาหาพี่
เดี๋ยว บี เอ็ม
พี่บอกให้โดดมาหาพี่
โอ้ยตอนนี้
ข้างหลัง เดินมาข้างหลัง เห็นไหมเนี่ยสีเขียวอ่ะ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเหยียบหัวพี่เหยียบหัวพี่เลย
นี่
วู้วาย ยู เอฟ โอ นางโง่ ผู้เราสบายเฉิดมอ โอ้ยเอเลี่ยนแกมันโง่แกมันโง่อะ เฮ้ยออกมาได้ไงวะ เฮ้ยชิโร่ ต้องโดดเข้าไปข้างใน <laughs> บายน้องชายฉันตายแล้วอ่ะ ทุกคนครับผมทุกคนคิดว่าคุณเนี่ยจะให้ผมเปิดหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยเปิดทีหลังแล้วกัน ช่วงนี้อายุสิบเอ็ดอยู่ เฮ้ยตอมอะไรอะอะไรนั่นน่ะเห็นไหม
เอส ซี พี แน่นอน
ตัวอะไรวะตัวเฮ่เหรอ
เอส ซี พี
เว้ยปักแหลง ปักแหลงปักแหลง <laughs> ปักแหลงคืออะไรวะ ปักแหลมไม่ใช่ปักแหลง <laughs> ปักแหลมปักแหลงคืออะไรวะ ไอ้ปะ
ไม่ได้
เอ้ย
เลย
อีปากแหลง ทำอะไร ไอ้ปากแหลงทำอะไร อีปากแหลง อ้าว อีปากแหลงทำอะไร เอ้ยตอนระวังด้วยนะเอ้ยมีคนเป็นสไปเดอร์แมน
อีบักแดงเหรอ
เอ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
พี่เว
เอ้ยอีปากอีปากแหลงทำอะไรเนี่ย
อีบักแหวง
อีปากแหลงปักแหลงทำอะไรปักแหลงทำอะไร
ปักแดงเหรอ
ป้าแต่นะ ติ่งแนทติ่งแนทติ่งแนท โอ้โหตัวดำปีเลย
แมสติงแมส
ตอมแขนไม่ติดเห็นไหม เห็นไหมแขนไม่ติด
เฮ้พี่ไปเอาได้ไหมอ่ะ
ออกได้ เอ้ยน่ากลัวว่ะขอร้องอย่าเป็นไอตัวไออะไรนั้นนะ
หน้าขาวอ่ะ
เออ ไอหน้าขาวเก้าเก้าเก้าอ่ะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเพลงเลยนะครับเพราะว่าผมเปิดทีวีอะ โอ๊ยปวดตุดว่ะโอ๊ยตดแล้ว แล้วตอนร้อนยัง อุ้ยตอนคิดว่าตัวสีนะ
เฮ้ยสีเหมือนพี่เลย
อย่าเลือกเหมือนกันอย่าเลือกเหมือนกัน เฮ้ยสีเหมือนพี่เลยอะเนาะ สวัสดีเจ้าเขียวพี่ว่าเจ้าแดงนะ
เราขอ
เราคิดว่าตัวไหนเป็นพี่ว่าตัวแดง ห้ามเลือกเหมือนกันนะ
เรา
ทำไมพี่ถือไฟทำไมเป็นสีน้ำเงินทำไมพี่เอาไฟออกทำไมมันเป็นสีสีดำวะ
เอาแล้ว
ไอ้น้ำเงินเป็นพี่ว่าน้ำเงินพี่ว่าน้ำเงินแน่นอน น้ำเงินหรือแดง น้ำเงิน ไอ้เหลืองโอ้ไม่ถูกอะตอม
บอกแล้วเอ้าอีกตัวมันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ข้างๆตอมหน้า โอ้โหวายไอ้โง่ โอ้ <laughs> เป็นไม้โอหรือไงวะ เฮ้ยไอ้ปักเหลงทำอะไรไอ้ ปักแหลงไอ้ปักแหลงทำอะไร ปัก
ปากแดง
ไอ้ปักแหลงทำอะไร ไอ้มีดไอ้มีดแหลงทำอะไร ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงนะเพราะว่าเปิดเพลงใช่ไหม ใช่ไหมตอม
เฮ้ยแม่ เอ๊ะ
ได้ยินไหมทุกคน เอออย่า
พี่แม่ดู
ฮะ
พี่แม่ดู
ไหนวะ
ดูดิ
<laughs> เฮ้ยตอมไฟในไอ้เฟรดี้ ตอนเราไปแอบในท่อเร็ว แอบในท่อไหนดีอะ ท่อไหนดีท่อนี้ไหมท่อนี้ไหม ตอมมาเป็นมาเข้ามาเร็วเข้าไปเข้า
ไหนอะ เข้าเข้าไม่ได้
ท่อนี้ท่อนี้
เข้าไหนอะ
เห็นไหม รอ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 เข้าไปแล้วเหรอ รอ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  เฮ้ยมันมาแล้วเข้าไปในท่อทำไมเข้าไปในไม่ไม่ได้วะ ได้ไหม
แล้ว
วายปักปักเพชรแกตามมาไม่ได้หรอกแกมันเตี้ยแกมันสูง นอฟเกนแกเด็กคนนี้ <laughs> กูตามมาไป ตกใจหมดเลย
เอามาเลย
ไปนะ พระเพชรโกรธแล้วอะ ตามมาแล้ว
เฮ้ยไอ้ปากแดงไอ้ปากแดง
ตายเหรอ
ใช่
น่าสงสารสมัยชิบหาย
ไอ้ปากแดง
ปากแหลงไอ้ปากแหลง I want
คนนี้มี Robux อ่ะคนเนี้ยคนเนี้ย
so many love there's that fuck one ไอ้ตัววะไอ้ตัววะหิวได้มาเลยจีเซเว่นอีเลคี เฮ้ยนี่มันที่ไหนวะ
ปลาของพิกกี้นี่
นี่มาฟาร์มหมูนี่ว่าหรือว่าฟาร์มเฮา ไอหมูตอน
ไปแอบในห้องย่าเลย
เฮ้ยตอมมาตกเข้ามาเลย เข้ามายัง ติ่งแนทติ่งแนทติ่งแนท
เชียร์อะไรอ่ะ
เขียวเออไหม พอพี่เอาเก็บไว้อะดำปีเลย
เฮ้ย
เฮ้ยบักหมูเฮ้ยบักหมูมีเรื่อง
ไอ้วูตอน ไอ้วูตอน
โอ้ยตายอีกแล้วอีกเอ้ย
ไอ้วูตอน
เดี๋ยวรอรอบต่อไป มาแล้วทุกคนตอนนี้ผมกลายเป็นกบกบโดนรถเหยียบ Always you love me I need to make you I see so we can do it can all forget and then I want โอเคตามเลยนะไอ้เหี้ยสัตว์โอ้ยไอ้เหี้ยแม่
เดี๋ยวแยก ทำไปอีกแล้ว
สัตว์ โหตายอีกแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้ผมขอไปเล่นด่านอื่นนะครับ มาแล้วทุกคนตอนนี้เนี่ยผมมามาเล่นด่าน Cheese Escape นะซึ่งเป็นด่าน horror
วีเอสตูด
ตอนนี้เนี่ยผมอ่ะผ่านมาสามรอบแล้ว
โอเค
โอ้โหตัวตัวโคตรใหญ่เลยไปเล่นกล้ามาเหรอ
ใช่
หรือว่ากินนมมาถึงตัวสูงขนาดนี้
ฉันไปเล่นแก้วแล้วฉันกินนม
โอราชยายา อิจิมิกา ไปเลย
ฉันเป็น ฉันเป็นจอมใจเกเร
แกคือใจเกเรคืออีซี่บอลนะอี บักเจอรี่ทำอะไรวะ
เรื่องเจอรี่
ไอเจอรี่ทำอะไร นาดา นี่ยา เออไอราชดา เฮ้ยแต่ ทุกคนเดี๋ยวผมขออ้อมมันก่อน
ไปเพื่อนฉันจะพานายไปสู่สวรรค์
โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ย เจอกัน อี พี ต่อไป